Dylan มารับมามีเหรอ
This is a space hotel.
The Space Hotel. You gotta show me around then.
You're gonna love it.
Let's go.
Let's go.
อย่างกับยานอวกาศ
น้ำลาย
Demi! Bye bye, Demi! Hi, Dylan! Run, run, Dylan, run, run!
ช่วยชักให้หน่อย
Ripley's Believe It or Not! เรามาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เด็กก็สามสิบกว่าปีแล้วเนาะ มามาจับมือนางไว้
<laughs>
ทำไมอ่ะ
Daily.
Dean's
Plus, yeah.
ตอนนี้แม่อยู่บนรถกำลังจะตามพ่อและลูกๆไปพัทยา พ่อนำหน้าไปก่อนแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปอยู่กันที่ Grand Center Point Space ซึ่งเป็นโรงแรมที่มีสวนน้ำอยู่ในตัว Activity จัดแน่นไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง Dylan มารับมามีเหรอ <laughs> มารับมามีเหรอ
Hello, welcome.
This is a space hotel.
The Space Hotel. You gotta show me around then.
You're gonna love it.
Let's go.
Let's go.
Mommy, look,
แม่อยากนวด
look over there.
Wow, is that a game?
Yes.
อย่างกับยานอวกาศ ฮัลโหลตื่นแล้วเหรอคะ
Mommy.
เจมี่ตื่นแล้วเหรอ เดมี่โชว์ห้องให้แบบนี้ดูหน่อยมันยังไม่เห็นเลยลูก ห้องเราเป็นยังไงนี่ห้องเราเหรอคะ
Mommy มาจากไหน
มามีมาจากที่บ้านเลย
Okay, show mommy
Show mommy
show mommy on a tour of the room.
ไหน Wow, this is our room. ไหนห้องเราเหรอลูก Meow.
Baby, Tommy.
Baby in mommy's tummy, that's right. ไหน where do you sleep? Where is the sleeping room, Demi? The bedroom.
Sleep.
Hmm.
Mommy, this is where I sleep
I love you. ไหน ไหนไหน
with Dad.
I'm gonna come sleep with you guys. Wow. Oh. Oh. Big bathtub.
The banana.
Wow, look at the ocean.
กลัวไหมเออไม่ต้องกลัวดีแล้ว เก่งนะ ลูก
Does he have big teeth, Demi?
ได้ไหม น้องไม่กลัวเลยเห็นไหม
Can I
โอเค Good.
Don't tease him. Just give it to him, please. Don't tease him. Don't tease him. Come on, ไม่เล่น
เนี่ย Dylan, you wanna fly kite?
Mommy?
อะไรคะ
Mommy หอย
หอยเหรอ นี่เหรอ นี่ไงหอยตัวเล็กๆ ใช่ไหมโอ้
แล้วมามี่หอยอยู่ไหน
นี่ไงคะ อันนี้ baby เหรอคะ
เบบี้หอยอยู่ไหนมามี่หอยอยู่ไหน
อ๋อนี่ baby หอยได้ไม่อยากรู้ว่ามัมมี่หอยอยู่ไหน ก็ต้องหาสิคะอยู่ในทรายแหละค่ะ มัมมี่หอยน่าจะอยู่ในทราย What do you want, Dylan?
I want a cobra, and how are they making that one fly
Okay.
so high?
เอาทำไงเร็ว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 
ถ้า Dylan ตกนี่วิ่งหนีเลยนะอ่ะ Dylan เป่าเร็วๆอ้าวไม่ขึ้นอีกแล้วลงอีกแล้ว Dylan อ้าว เอาเอาเอา ไล่ช่วยพี่ดีนเป่าหน่อยเร็ว เร็ว
What did you say, Dylan?
I smell something yummy.
อร่อยใช่ไหมกลิ่นมันหอมใช่ไหมปลาหมึกย่างเอาไหม
หกตัวร้อยครับ
กินเปล่า Dylan อยากกินเปล่า เอาใช่ไหม
ช่วยชักให้หน่อย
เดมี่ดึงไว้นะ เดมี่วิ่งมาเดมี่วิ่งมา วิ่งไปเร็วเดมี่ดึงไว้นะ เดมี่ดึงมา เดมี่ดึงหน่อยเร็ว
อ่ะเดมี่ดึงแล้วเดมี่ดึงดึง เราจะไป Ripley's Believe It or Not พวกเราพาลูกมาตั้งแต่กี่ปีนะกี่ปีนะ
เรามาตั้งแต่เด็กๆ
ตั้งแต่เด็กๆก็สามสิบกว่าปีแล้วเนาะ <laughs> ตอนนี้พาลูกมา
แม่ เดมี่กลัวเดมี่กลัว กลัวมันขยับได้อ่ะ
นั่งไงลงศพขยับได้
กลัวมันขยับได้อ่ะ นี่นี่ดูอาเป้นะ ตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลย มันเป็นแค่ด้านนอก
มามาจับมือดังไว้
ไม่เป็นไรบูพอแล้วพอแล้วไม่เอา
ทำไมอ่ะ ไอ้ว่าแค่อยู่ข้างหน้าคือไม่เหมาะกับคนท้องแล้วล่ะ
แค่แค่นี้พอแล้วพอแล้วพอ
เออคือคนคนท้องไม่กล้าเข้า
no
แต่อีดังอ่ะ เข้าไปถ่ายด้วยนะ
ดัง ให้ดังไปเลย
มาเข้าไป
ไปนะดังเข้าไปนะ
เวียนหัวเปล่าเวียนหัวเปล่า ไปเดินไป อ่านี่เครื่องบินตก
เครื่องบินตก
มัดคนแล้วเขาก็ทรมาน
ไปเล่นในน้ำแมงมุมแล้วก็ขาดไม่เปิด
อะไรคะ
ตะขาบไม่เปิด
ตะข่ายเหรอคะ
ตะขาด
ตะขาบ
ใช่ตะขาด
มันไม่เปิด
ใช่
แล้วทำไง
แล้วมันต้องเปิดอันใหม่
ต้องเปิดอันใหม่เหรอคะ
ใช่
เหรอ Itsy bitsy spider. Oh no!
Look, look, I'm going.
Where are we going?
Go to the water.
Water? Water what?
Water park.
Water park?
You are the baby, baby. น้ำลายลายแล่
โอ้โหวิ่งแบบมาดูห้องนี้เร็ว โอเค Astro Club. What's this? Demi, look at this. Oh, run down then, run down. Wow.
Mom, come in with Jeremy.
Come in with Demi, okay. โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวพี่ค่อยๆเดินลงไปนะ เดี๋ยวพี่ต้องคลานลงไป crawl down.
Okay.
ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ
All right, one coin, you get three turns. Okay, ready?
Let me do it. Daddy, how Daddy? Let me do it. Let me try.
Let me try too.
Why?
โอ้โหได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ เดี๋ยวเราก่อน slide up. Wow!
เดมี่บ้างเดมี่บ้าง
Alright, let me try, let me try. ไปอยู่ตรงไหนว้าวเอาตัวใหญ่เลยเหรอโอ้ยเดมี่
อ้ายใหญ่ไป
Let me get it for them. That one.
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดมี่
เดมี่ได้ป่ะโอ้เดมี่ได้โอ้ยเดมี่เย้เย้เย้
อ่า Dylan ดู ไปเล่นน้ำฝั่งโน้น <laughs> ไปไป one two three go แม่ไม่ได้ลงเล่นด้วยนะคะ เดมี่ Dylan เดมี่ bye bye เดมี่ เดมี่ ระหว่างที่ลูกๆเล่นนะคะ ก็จะมีเนสที่ คุณแม่สามารถมานั่งรอได้ สวัสดีค่ะ นี่นะคะเป็นเตียงนวด อันนั้นอะไรคะเดมี่ปลาดาวเหรอ มีชีส มีชีสเยอะนะ ชีสนะ โอ้ อร่อยไหมคะ Dylan ไหนยืดเปล่าว้าว <laughs> โชว์หมีโฮ ทุกคนลุ้นให้มันยืดอยู่ <laughs> มาดินเนอร์วันนี้เขาจัด Seafood ไว้ให้ ไหนเปิดให้ดูหน่อยมีอะไรบ้าง ว้าวว้าว
ใหญ่มากหอยใหญ่ค่ะ หอยใหญ่
หอยใหญ่นี่อะไรอ่ะ โอ
หอย
้ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นี่ปลาหมึก กั้ง อันนี้ก็เป็นกุ้ง What do you want to eat?
I I want ice cream black.
Ice cream black.
Cream black? Chocolate ice cream?
<laughs> Chocolate ice cream.
Let's go.
What do you have there, Demi? What's that? Ice cream. อืมตะลุย คือเขาบอกว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด นะคะ ข้อแรกเลยห้ามเข้า <laughs> แต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้น <laughs> ต่ำกว่า สิบแปด ห้ามเข้า I'm bringing the iPad because I want to beat the zombie game.
Don't don't have them play with it. เดี๋ยวเร็ว
บ่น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 
เดี๋ยวจะไปเที่ยวคืนนี้
บ่นบ่นบ่นเที่ยวไหน พ่อจะไปเที่ยวไหนแหมจะหนีไปเที่ยว
เหมือนเดิม
อ๋อ จะไป Walking Street ไปเอาโกโก้บาร์เหรอ ฮะ พ่อจะไปโกโก้บาร์เหรอ คือไม่ได้ไปดูนะ พ่อจะไปขึ้น <laughs> จะไปขึ้นโกโก้เอง